สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามในช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปให้เนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็พูดไปทุกอย่างเนาะนะคะ ก็คือ ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละค่ะ ถึงไม่มีใครแชร์ให้แต่ มายเลิฟ ก็พูดไปเนาะ เผื่อมีใครแชร์แล้ว มายเลิฟ เจ ไม่รู้นะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ จะมาพูดถึงหนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงเสมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนั่นแหละค่ะ วันนี้ไปฟังมานะคะ โอ้ วันนี้แต่งตัวแบบหืมเสียดายสูทมากเลย แต่งซะ แต่งองค์ทรงเครื่องครบ นั้นทาแป้งซะหน้าวอกขนาดนั้นนะคะ แล้วเราไปฟังมาในเนื้อเนื้อความนะคะ ก็คือ พูดถึงว่าการที่โดนร้องเรียนเรื่องที่ดิน ว่า เออเป็นป่าสงวนหรือไม่ป่าสงวน ก็เหมือนที่ท่านทนายก็เคยออกมาพูดแล้วเนาะว่า มันไม่มีหลักฐานชัดเจนว่า เป็นการลุกป่าหรือตัด ต้นไม้นะคะ เพราะมันไม่มีต้นไม้อยู่ในละแวกนั้น ต้นไม้ใหญ่ไม่มีโดนตัดในละแวกนั้นนะคะ แล้วก็เป็นที่โล่งตรงนั้น ก็คือไม่เข้าข่ายในการที่บุกรุกป่านั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่อะไรนะคะ ก็คือตรงนั้นจะเป็นที่ทำกินนั่นแหละค่ะ เหมือนที่ท่านทนายท่านพูดนั่นแหละค่ะ แล้วก็วันนี้หนุ่มจินตนาการก็เอามาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงว่าการที่ เออคน ที่เป็นเจ้าของน่ะแบ่งปันให้ด้วยเสน่หาหรือว่าให้ทำกิน คือไม่ใช่ให้เป็นของคนที่ เป็นนายทุนหรือใครที่จะเอาทำที่ดินตรงนั้นไปเป็นอย่างอื่น แต่ให้ด้วยด้วยเสน่หากับคนในหมู่บ้านที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน อันนี้ก็คือให้ได้อะไรเขาพูดนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าพูดอย่างที่หนุ่มจินตนาการเข้าใจนะคะ ก็คือคุณทำมาหากินแบบเงียบๆนั่นได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องออกสื่อให้ใครรู้ว่า คุณค้าขายให้กัน คุณเปลี่ยนมือให้กัน คุณ ให้คนนี้มาทำกินแทน และก็ อะไรก็แล้วแต่น่ะนะคะ ต้องไม่เปิดเผยออกสื่อ นะคะ คุณถึงจะสามารถพูดได้เต็มปากนะคะว่า เนี่ยที่ดินคุณทำมาหากินแบบเนี้ยพูดในครอบครัวของพวกคุณ แต่เมื่อไหร่ออกสื่อที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเราอะ มันก็คือต้องไปพูดกันอีกอย่างตามข้อกฎหมายนั่นแหละค่ะว่าเราสามารถเข้าไปทำได้ไหมนะคะโดยที่ เจ้าของ แต่ถ้าเป็นคลิปที่เขามีหลักฐานว่าซื้อขายให้กันจริงมันก็ไปเข้าข้อกฎหมายกันว่าที่ดินป่าสงวนเนี่ย ไม่มีใครสามารถขายให้ใครได้นะคะ ไม่มีใครสามารถเอาที่ป่าสงวนตรงนั้นไปยกให้คนอื่นได้นอกจากคนที่ถูกระบุชื่อว่าที่ผืนนี้ให้ใครเป็นคนทำโดยหน่วยงานรัฐออกให้นี่แหละค่ะแต่เมื่อไหร่คุณไม่สามารถที่จะดูแลได้ รัฐเขาก็จะยึดคืนไปนั่นแหละค่ะและก็ไปให้คนอื่นที่เขาอยากจะทำมาหากินมาทำแทนนั่นแหละค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ จากที่ฟังหนุ่มจินตนาการพูดเนี่ยว่ายกให้ด้วยเสน่หาไม่ได้ยกให้นายทุนยกให้คนในหมู่บ้านหรือว่าให้ด้วยเสน่หาในคนในหมู่บ้านอยู่มา สามร้อยปีอะไรก็ว่าไปที่เขาพูดกันนั่นนะคะสามร้อยปีและแม่น้องอยู่มากี่ปีแล้วอายุป่าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะคะซึ่งส่วนนั้นถ้าคุณไม่ออกข่าวไม่ถ่ายทำให้คนอื่นเขาเห็นมันไม่เกิดเรื่องไม่มีปัญหาหรอกแต่สิ่งที่พูดว่าไม่ได้ลุกป่านั้นใช่แต่ที่ตรงนั้นมันเป็นป่าสงวนไหมล่ะ นะคะที่ตรงนั้นมันเป็นป่าสงวนไหมล่ะ ถึงจะอยู่มาก่อนก็จริงคือออกสิทธิ์ให้สามารถทำกินแต่เขาก็ระบุชื่อบุคคลว่าใครมีที่จำนวนเท่าไหร่นะคะตามที่หน่วยงานรัฐออกให้นั่นแหละค่ะ ก็ว่ากันไปตามเนาะเขาบอกว่าถ้าแม่น้องนะคะชนะยังไงเขาก็เชื่อมั่นว่าชนะว่างั้นเถอะ นะคะหรือถ้าแม่น้องแพ้ คนที่ร้องเรียน ก็คือไม่สามารถที่จะมาฟ้องแม่น้องคืนในแม่น้องไปฟ้องกลับ ว่า เข้าเออะไรนะ กลั่นแกล้งโดนกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีว่าไปบุกรุกป่าอะไรประมาณนั้นแหละแต่เขาไม่ได้ไป เอแจ้งความกับด้านที่ดินแต่เขาแจ้งความกลับว่าถูกกลั่นแกล้ง ให้ร้ายป้ายสีอะไรประมาณนี้นะคะที่เขาพูดมาในคลิปเนาะว่า แม่น้องไม่ได้สู้ในการที่ดินแม่น้องสู้ว่าถูก คนนอกพื้นที่มากลั่นแกล้งประมาณนี้แหละค่ะก็คือมาเปิดเผยหมดแหละว่า แม่น้องสู้ในลักษณะไหนประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ท่านแม่น้องเขาแพ้ในเรื่องนี้ ที่ไปร้องเรียน หรือไปแจ้งความคนที่มาร้องเรียนเขาน่ะ เขาเอาคืน สี่กรรมอะไรก็ว่าไปประมาณนั้นแหละ ก็คือไม่สามารถมาฟ้องร้องแม่คืนได้ ต้องไปฟ้องร้องเจ้าหน้าที่หรืออัยการ แต่คนที่เซ็นเอกสารให้อัยการให้เจ้าหน้าที่ ไปดำเนินคดีกับคนที่มาร้องเรียนคุณว่า คุณไปฟ้องเขาว่า ถูกกลั่นแกล้งถูกเขากลั่นแกล้งเนี่ย ถ้า คุณแพ้เขาก็มีสิทธิ์ฟ้องคุณได้ เพราะคุณเป็นคนลงนามในเอกสารเซ็นสัญญาหรือให้เจ้าหน้าที่กับอัยการฟ้องคนนี้ต่างหากล่ะ มันสามารถฟ้องกลับคุณได้โดยตรงนั่นแหละค่ะ เขาไม่ไปฟ้องอัยการหรือตำรวจหรอก เพราะว่าตำรวจอัยการไม่ได้เป็นคนไปฟ้องเขา ตัวคุณไปฟ้องเขาว่าคุณโดนกลั่นแกล้ง ถ้าเขามีหลักฐานจริงว่าเขาไม่ได้กลั่นแกล้ง เขามีหลักฐานยืนยันได้ คุณแพ้เขาก็ต้องฟ้องคุณกลับนะคะ อันนี้คุณต้องรอ รอว่าเขาฟ้องร้องร้องเรียนคุณน่ะ คุณชนะหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่คุณชนะนั่นแหละ คุณถึงจะไปฟ้องเขากลับได้ แต่เมื่อคุณยังไม่ได้สู้คดีถึงที่สุดว่าที่ตรงนั้นมันจะเป็นแพ้หรือชนะ ในการต่อสู้ที่เขามาร้องเรียนคุณน่ะ ถ้าคุณไปฟ้องกลับเขาเลย แล้วถ้าคดีที่เขาฟ้องคุณน่ะ มันชัดเจนล่ะ มันชัดเจนว่าคุณทำผิดกฎหมายน่ะนะคะ ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกนะจะบอกให้ ต้องรอก่อนสิรอคดีที่เขานะคะ คุณถึงจะฟ้องร้องเขากลับได้ แต่ถ้าคุณต่อสู้กับเขาว่า โอเค เขาฟ้องคุณมาในด้านว่า บุกบุกรุกป่าหรือเปล่า หรือว่าค้าขายที่ดินในป่าสงวนหรือเปล่า โดยมีหลักฐาน โดยมีคลิปที่เขาพูดถึงกันนะคุณก็ต่อสู้ไปว่า ตรงนี้คุณเป็นยังไงยังไง ไม่ใช่ว่าคุณจะไปร้องเขากลับไปว่าโดนกลั่นแกล้งนะคะ หรือจะสู้เขาว่าโดนกลั่นแกล้งก็ว่ากันไป แต่ไม่ใช่ว่าไปร้องเขากลับในตอนนี้เลย ถ้าแพ้ขึ้นมานะ เราจะโดนกลับอีกหลายหลายกระทงเลยแหละนะคะ อันนี้ก็พูดเพราะหวังดีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไปพาดพิงถึงนะคะ ช่องน้องที่อยู่ข้างกายลุง ถึงเขาจะไม่ได้ทำถ่ายทำในช่องหรือว่ามาถ่ายทำชีวิตลุงแล้ว เราไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันหรือไม่ทะเลาะกันอย่าโยงเขาเข้ามาเกี่ยว ว่าวันที่สามสิบเอ็ดยังไงแม่น้องชนะนะคะ ชนะใสๆอะไรของคุณก็ว่าไป โดยที่ช่องน้องมอดอที่พูดถึงน่ะ จะออกมาแชร์ด้วยตนเอง คุณอย่าเอาเขาเข้ามายุ่งเกี่ยว เพราะเขาไม่ได้นะคะ มามีปัญหากับคุณ แต่เขาอยู่ในส่วนของเขา เขาจะแชร์เรื่องอะไร ในเมื่อเขาก็อยู่ที่ที่ของเขา ถึงเขาจะออกไปไปติดตามหมอลงหมอลำว่าเรื่องของเขา เขาทำคลิปทำคอนเทนต์ของเขา เขาจะเลิกทำกับลุงมันก็ไม่เกี่ยว เขาก็บอกแล้วว่าเขาจะทำกับลุงในช่วงที่มีวันสำคัญสำคัญ เขาก็อยากให้ยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงได้ทำมาหากินในตรงนั้น เพราะเขาช่องใหญ่แล้ว ต้องหันไปดูหันไปฟังในคลิปของเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาเขามาโยงมั่ว ว่าเขาจะออกมาแฉลุงในวันที่ สามสิบเอ็ด คือลุงต้องแพ้ คนที่จะแฉว่าลุงแพ้ราบคาบ คือน้องช่องมดที่พูดถึงก็คือขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ น้องหนิงเมเดนั่นแหละ ซึ่งคุณยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเขาทะเลาะกันจริงหรือไม่จริง อย่าเอามาโยงกันในวันที่ สามสิบเอ็ด รอฟังคำศาลตัดสินว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้ อย่าโยงว่าเขารู้ทุกอย่างเลยต้องมาแฉลุงว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ลุงแพ้ราบคาบ เราจะรอดูวันนั้นนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรุณาอย่าโยงมั่วเมื่อไม่รู้ว่าเขาทะเลาะหรือไม่ทะเลาะนะคะ คนเราสามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกอย่างตามที่ใจอยากจะทำ ช่องน้องเขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้น้องๆพี่ๆนะนะ ผู้สูงวัยที่อยู่กับลุงนะทำคลิปตรงนั้น เขาไม่อยากไปแย่งยอดวิว เขาจึงถอยห่างแล้วไปทำอันอื่น แต่เมื่อไรที่มีงานสำคัญ เขาก็ไปด้วยกัน เขาก็ถ่ายคลิปลุงป้านะคะจำนะ อย่าบอกแต่คนอื่นจำใส่สมอง ตัวเองก็ต้องจำด้วยแล้วกันนะคะ คลิปนี้พูดประมาณนี้แหละค่ะ พูดยาวแล้ว เพราะเราเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่อ่ะนะคะ โยนความผิดตัวเองจะแจ้งคนอื่นเขา แต่โยนความผิดให้อัยการกับเจ้าหน้าที่ให้รับแทนในสิ่งที่ตัวเองทำอะไรลงไปเนี่ย มันไม่ใช่ค่ะ มันอยู่ที่การกระทำของเรานั่นแหละ ถ้าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ มันจะไม่มีทางหรอกค่ะที่จะเข้าไปอยู่ในคดีนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะ สนับสนุน ที พี สกิน บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาได้พีชของคุณรัชนีรุนที่แซดของคุณรอบก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัลแล้วก็ของยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะ ที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ไม่เริ่มจะไอแล้วขอเอาไว้แค่นี้กันนะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ